วันนี้ครับผมเป็นวันที่พวกเรามาพัทยากันเรามามีคอนเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ แล้วผมก็เอาอันนี้มาด้วย
ก็ตอนนี้ผมอยู่ในห้องพักมีเน็กเอเออรันครับผมแล้วก็ไม่รีรอเรามาเปิดเลยดีกว่า ชึบ สองซอง สองเซตสองเซตก็หนึ่งเซตมี3ใบเนาะใครยังไม่ได้ไปซื้อก็ลองไปซื้อดูนะคาดหวังแน่ๆว่าจะได้ตัวเองเห็นบอกว่าพี่ขุนได้การ์ดทองไปเดี๋ยวจะดูว่าจะได้มั้งไหม ชึบ
ต้องอย่างนี้
ฮะจริงเหรอ อยู่ซีเรียสป่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
อะไรอ่ะ ใบแรก
นี่นะเราจะมาเปิดนี่การ์ดทองนะเราจะมาเปิดของอันนี้ก่อนปึ๊บอันแรกก็คือ
คอปเปอร์
ลุกอันนี้ mix and match ครับผมปึ๊บแล้วก็อันนี้
ชึบ จางลูก mix and match เหมือนกัน
เก็บไว้ก่อนยังไม่เห็นนะว่าเป็นใครอ่ะ มาแกะอันใหม่นี่ถ้าเกิดได้อันนี้ฮาเลยนะ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันฟึบ
มี3ใบ ใบแรก ใครอ๋อ
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจ
ใบที่สอง
เอ mix and ไว้ mix and match เหมือนกัน
ฟึบเท่มาก
อันนี้ โตยนะฮะ mix and match
ก็ตอนนี้มีไทยคนเดียวที่เป็น Black and Jean โอเคเราดูกันคนนี้ใครผมหวังว่าอยากให้เป็นผมนะแต่ผมไม่รู้นะอยากได้ตัวเองมากเลยเห็นแอบได้ยินมาว่าการ์ดผมแบบออกยากไม่รู้จริงหรือเปล่าผมอยู่ที่ตัวเองหมดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ขี้โกงอ่ะทำไมวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เองดูดิเด็กได้การทองตัวเองเฮ้ย
การทองตัวเองจริงเหรอ
เฮ้ย
อยากได้บ้างอ่ะ
ก็โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรก็เท่นะคนนี้เท่นะนี่คนละคนนะอันนี้คือคนละคนนะแต่คนนี้ก็โอ้โห เฮ้ยก็ครับ
โอเคก็ฝาก shop.ketchupofficial.com ด้วยครับผม
ก็ไปจับจองก็ได้คุณอาจจะโชคดีเหมือนผมได้การ์ดทองของ ผมเอง เบิ่งนะเบิ่งได้แต่ดูแหละไม่ได้หรอก
โอเค ไปละบาย